ซุปอ่ะซุปใส่ป่ะ
กดบวกลบเชื่อมเบิ่ง
ฮะ
บวกลบเชื่อมสาย บ่กดก็ได้ลบซุปธรรมดาก็ได้ซุปธรรมดาก็ได้ลองเบิ่ง ปิดเครื่องก่อนได้ โอเคปล่อยรอ คลิปนี้เรามาแก้เนาะ อัน Y12s เนาะปลดล็อก รหัสหน้าจอหรือปลดล็อก Gmail โดยโปรแกรมได้กระยะเนาะแต่ว่าของเราเนี่ยปลดลูกค้าก็ปลดโดยโปรแกรม Unlock Tool ปลดแล้วบ่ผ่านแล้วมันค้างเลยเปิดบ่ได้เนาะเปิดบ่ได้เราลองหลายวิธีแล้วก็เปิดบ่ได้เนาะให้ถอดโคแบตออกเสียบโคแบตใหม่คลิกปลดใหม่ก็บ่ผ่านเนาะ error ตลอด หรือว่าอันถอดโคแบตออกเสียบโคแบตใหม่แล้วก็กดเปิด กดปุ่มเดียวก็บ่ได้สองปุ่มก็บ่ได้สามปุ่มก็บ่ได้เนาะเมื่อเฮ็ดแล้วบ่ได้เราก็เลยแก้ด้วยวิธีการแฟลชรอมแก้บูตเข้าไปเนาะแก้เครื่องบูตตายเนาะหลังจากเขาปลดล็อกแล้วบูตมันตายเขาสามารถแฟลชรอมคืนไปเนาะตัวนี้เนาะโอเคเนาะ โอเคสำเร็จแล้ว อันนี้ลูกค้าก็ว่าเครื่องมันกำลังเปิดอยู่เนาะรอ